อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เรา ล้างและหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่นี้ไปทอดกัน ตามสูตรเขาก็จะบอกว่าใส่แป้งทอดกรอบไปนะคะ แล้วก็น้ำเย็น จากนั้นเราก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็จะเอายาใช้มือนะคะ ไก่ มาคลุกเคล้ากับแป้ง ทอดกรอบ แล้วเราก็จะเอาลงไปทอด ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบว่า ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย แล้วก็เป็น กระเทียมป่นนะคะที่เป็นแบบผง แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้จะเป็นเครื่องสำหรับทำบอนชอนซอสกระเทียมค่ะ อันนี้คือเราก็ได้ใส่ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ รวมกันแล้วเดี๋ยวเราตั้งไฟให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเครื่องสำหรับ ซอสเผ็ดเกาหลีนะคะ และอันนี้ก็เป็นซอสเผ็ดเกาหลีที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยไป ทอดไก่กันตอนเย็นนะคะ และเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เราชุบแป้งทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ไก่ซอสเผ็ดเกาหลี นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ซอสกระเทียมนะคะ